X-tra Wash Dish Washing Cleaner เป็นผลิตภัณฑ์ล้างจานสูตรเข้มข้นครับ ขจัดคราบที่ติดแน่น และความมันบนเครื่องครัวได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นจาน ชาม หม้อกระทะ จะมันแค่ไหนเราก็เอาอยู่ เพราะฉะนั้น X-tra Wash Dish Washing Cleaner ไม่กลัวความมันใดๆทั้งสิ้นครับ กลับชอบความมันซะอีกด้วย ขจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ ให้ภาชนะสะอาดเพราะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของมะนาวครับ น้ำยาล้างจาน X-tra Wash Dishwashing Cleaner นี้ ทำความสะอาดผลิตภัณฑ์เครื่องครัวได้อย่างล้ำลึก ไร้กลิ่นคาว สะอาด ปลอดภัย และ ไร้สารตกค้างครับ ปริมาณสุทธิต่อขวด 1,000 มิลลิลิตรนะครับ ขวดเดียวใช้ได้นานเลยครับ คุ้มเกินคุ้มจริงๆ หลายๆท่านอาจจะทำอาหารกินอย่างบ่อยๆ ที่บ้านทำให้การทำอาหารของคุณเป็นเรื่องสนุก ปล่อยให้การทำความสะอาดเป็นหน้าที่ของซูเลียนนะครับ X-tra Wash Dishwashing Cleaner by ZHULIAN ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจานชามช้อนนะครับผมอยากจะบอกเลยนะครับว่างานอย่างนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นงานของแม่บ้านเท่านั้นครับพ่อบ้านอย่างเราๆก็สามารถช่วยแม่บ้านทำความสะอาดได้นะครับ ง่ายๆเลยครับ ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ X-tra Wash Dishwashing Cleaner by ZHULIAN เรามาดูการทำงานของเขานะครับว่าเขาทำให้ความสะอาดล้ำลึกบอกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นสะอาดได้จริงๆ จากการที่ล้างด้วยผลิตภัณฑ์ ZHULIAN Dishwashing Cleaner ตัวนี้นะครับ เรื่องงานล้างจะเป็นเรื่องสนุกสนุกไปเลยนะครับสำหรับทั้งพ่อบ้านและแม่บ้านนะครับ จานชามเป็นตั้งๆอย่างนี้นะครับ สะอาดได้ด้วยผลิตภัณฑ์ Dishwashing Cleaner by ZHULIAN เลยนะครับ มันจะไม่ใช่งานของแม่บ้านคนเดียวแล้วนะครับ สะอาดล้ำลึกครับ หอมกรุ่น เรื่องของงานล้างจะเป็นเรื่องสนุกขึ้นมาทันทีเลยนะครับ X-tra Wash Dishwashing Cleaner ที่บ้านผมและครอบครัวผมไม่เคยขาดผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะครับ สะอาดไว้วางใจได้ หอมสดชื่น พร้อมแล้วที่จะใช้งานในครั้งต่อไป ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ ถ้าไม่ดีผมไม่บอกต่อจริงๆนะครับ X-tra Wash Dishwashing Cleaner by ZHULIAN.